สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณสิพาผัดเผ็ดปลาไหลกินแซ่บๆนะครับเนาะ ไปตลาดพ่อน้องคุณได้ปลาไหลมาครับ ก็เลยอยากกินผัดเผ็ด เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้วเมนูผัดเผ็ดปลาไหลครับ มีแต่ผัดเผ็ดแนวอื่นเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปเริ่มกันเลย อันนี้เป็นปลาไหลที่พ่อคุณได้มาได้มาสองตัวครับ พ่อน้องคุณก็หยิบตัด เอาไปคั่วไปชำแหละก่อนเนาะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดให้เมืองครับ พอคั่วชำแหละ เครื่องในออกเสร็จแล้วก็ พอคุณจะมาทุบให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่คือขั้นตอนสำคัญอยู่ครับ ทุบให้กระดูกมันแตกครับ เวลาผัดจะได้เข้าเครื่อง กินก็ง่ายนะครับเนาะ เพราะว่าลองผัดเบิ่งแล้วครับ ระหว่างทุบกับบ่ทุบ ทุบดีกว่านะครับเนาะ ไปลองเบิ่งครับ ให้พ่อแม่พี่น้องไปลองเบิ่งนะครับเด้อ <laughs> ผู้ใดไม่เคยได้ลองครับต้องเอาไปทุบก่อนก่อนไปผัดครับ แล้วคุณก็จะมาหั่นครับ ชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่กันแล้วแต่ มักครับ ตามใจมักใจชอบเลยครับ บางคนจะเอาผัดเป็นโตเลยก็ได้ดีครับ ทุบแล้ว <laughs> บ่ว่ากันครับแซ่บคือกันคือเก่าแหละครับเนาะ แต่บางคนเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นคำครับ กินง่ายครับ นี่ครับ เนื้อเน้นๆเลยครับแน่นๆเลยเนื้อปลาไหล ผู้ใด บ่กินก็ขอโทษขออภัยนำนะครับปลาไหล แต่ผู้มักกินก็สิฮู้ดีว่ามันแซ่บนะครับเนาะ เนื้อแน่นครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปพ่อคุณก็สิพาตำเครื่อง เครื่องผัดเนาะครับเนาะเครื่องผัดเผ็ดเครื่องแกงสูตรพ่อคุณเนี่ยครับ จะมีแต่ไข่นะครับเอามาหั่นแล้วเสียไปตำครับไข่ข่าหอมแดงครับ หั่นซอยให้มันละเอียดง่ายครับเพราะว่าพ่อคุณจะไปตำนะครับใบมะกรูดครับพ่อคุณจะเอามาย่ำให้มันชิ้นเล็กๆเนาะ นี่พริกแห้งครับเอาลงตำเลยครับ กระเทียมใบมะกรูด หอมแดงข่า ตะไคร้ครับที่หั่นไว้นะครับ เอาลงเลยครับ ก็สิมีพริกไทยครับ พริกไทยนำเพิ่มความหอมครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ แห้งละเอียดแห้งดีนะครับเนาะตำเครื่องเนี่ย เหมือนเครื่องแกงนะครับ อันนี้เราพอทุกคนจะมาผัดเนาะครับ แต่สูตรเครื่องผัดเครื่องแกงของแต่ละคนก็สิบ่คือกันครับ พอตำละเอียดได้ที่แล้วก็พอทุกคนก็จะไปเริ่มลงกระทะผัดเลยนะครับเนาะ การผัดขั้นตอนแรกของพ่อทุกคนก็ จะผัดพวกเครื่อง ที่ตำไว้ก่อนครับเครื่อง ผัดก่อน เอาลงผัดใส่น้ำมันให้หอมๆนะครับพี่น้อง เครื่องผัดมันจะถูกน้ำมัน แล้วมันจะฉุนหอมได้ที่แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาไหลเลยครับ เอาลงไปก่อนครับทิ้งไว้อย่าเพิ่งคนครับ ปล่อยไว้ให้มันโดนความร้อนจักหน่อยครับ แล้วก็ค่อยมาคั่วครับ คั่วให้แห้ง ฉุนๆกลิ่นหอมๆครับ แล้วก็เริ่มปรุงเลยครับ นี่เป็นซอสปรุงรสครับ รสดีครับ ชูรสครับ ใส่หลายนัวหลายครับ <laughs> แซ่บหลาย อันนี้คือซอสพริกครับ ที่เด็ดของพ่อน้องคุณครับ ผัดเผ็ดพ่อน้องคุณต้องใส่ครับ สูตรพ่อน้องคุณ มันจะเพิ่มความเข้มข้นครับ ความเผ็ดความเปรี้ยวของซอสพริกนิดๆครับ กลมกล่อมครับ เติมน้ำก้นครกครับ ลงไปคลุกจักหน่อย เดี๋ยวมันไหม้ครับ คั่วปล่อยจนปลาไหลสุกครับ ให้เพิ่มความหวานจักหน่อยครับ ลืมใส่พร้อมหมู <laughs> เพิ่มความเผ็ดครับ ลูกโดดครับ นี่เป็นพริกไทยอ่อนนะครับ เพิ่มความเผ็ด ความซ่าครับ <laughs> เพิ่มลูกโดดเข้าไป พอผัดแห้ง พอคุณเติมน้ำอีกครับ ความแห้ง สูตรพ่อคุณไม่ได้ขวายแห้งนะครับ มีน้ำแน่มันช่ำๆครับ บ่กินแบบแห้งๆ ผัดเผ็ดพ่อน้องคุณนะ ปล่อยมันเดือดครับ แล้วก็มึงมันจะน้ำมันจะเริ่มเข้มข้นครับ พ่อน้องคุณจะปล่อยฟดไว้โดนเติบอยู่ แล้วก็ชิมครับ แซ่บแล้วก็ใบกะเพราลงเลยครับ สูตรพ่อน้องคุณนี่บ่แม่นว่าสุกแล้วก็จะรสชาติแซ่บแล้วก็จะปรุงกินเลยดิครับ ต้องให้มันฟดปลาไหลก็จะได้เปื่อยเนี่ยจากหน่อยครับ ความนัวความเข้มข้นก็จะออกของเนื้อปลาไหลเนาะครับเนาะ เวลากินจะได้แซ่บครับ น้ำก็จะนัวกลมกล่อมครับ อันนี้ก็เป็นที่โอเคเสร็จครับ ผัดเผ็ดปลาไหลพ่อน้องคุณ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุณนะครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุนเนาะมื้อนี้พ่อน้องคุนได้ผัดปลาไหล แซ่บๆมากินข้าวซุ่ม พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้บรรยากาศก็สีค่ำละสีมืดละไปมาลุยเลยครับเดี๋ยวมันมืดก่อนเนาะครับเนาะ <laughs> ข้าวเหนียวคือเก่าครับ กินข้าวแลงมื้อนี้ครับค่ำแล้วมาออกมาทงเนาะ พามาเอาบรรยากาศ พระอาทิตย์สิตกดินครับมืดๆครับ มาครับเป็นคลิปแรกที่พ่อคุณมากินข้าวเวลานี้ซุมพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ มาครับ แซ่บๆพ่อคุณเลยผัดปลาไหลนะครับพี่น้อง คำแรกพ่อพ่อคุณสดก่อนเลย อืม ลูกโดดพร้อม คุณคุณเอาผักอีเลิศ ผักชีลาวครับ กาหอมครับ มาแก้มมันมากับ อืม อืมแก้มผักซี่ไปก็เป็นแกงอ่อมครับ <laughs> ครับเป็นเมนูใกล้ๆกันครับ ตำเครื่องใส่คือกันเนาะขวาเครื่องกันแต่อันนี้เป็นผัด ใส่ใบกะเพรามาใช่ อืม บางเรื่องก็มาเพิ่มความ จี๊ดจ๊าดพี่น้อง <laughs> เพิ่มความเผ็ดครับ ได้ปลาไหลมาสองตัวพี่น้อง แต่คน มันได้มาสองตัว ในคลิปนะครับ คนคุณมักตัวน้อยครับไส้น้อยกำลังแซ่บ กระดูกอ่อนๆเนาะ ตัวเงี้ยมันกระดูกแข็งครับยำแล้วมันก็แบบ คล้ายๆดูก อืมตกแล้วพระอาทิตย์ พามามากะ <coughs> บรรยากาศยามแลงครับ คาดการณ์ผิดครับพี่น้อง มันสิบ่ทันตัวนี้เป็นจังจ้า ห่วย กินฟ้านั่นกินฟ้ากินฟ้ากินสะอึก อืม เขากินน้ำแป๊บแป๊บ <laughs> พี่น้องนั่น มันสะอึก ออกฮ้อนสะใจครับ ผักอีเลิดตุ้ยมึง เจ้าของหน้า <laughs> พ่อเพิ่น มากินดูจนเนี่ยรู้จักกันแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้เผ็ด เผ็ดกะเพรากับเผ็ดตำบักหุ่งบ่คือกันนะพี่น้อง มันออกฮ้อนเนาะ สะใจดี มันเผ็ดถึงแซ่บ <laughs> โอ้แซ่บครับพี่น้อง ผัดปลาไหล คุณหาบ่ค่อยได้ครับปลาไหล ได้มาก่อนหน้านั้นบ่ค่อยต้องคุณก็ ต้มเป็ดซะเนาะ หาจังได้อีกแล้วมาผัดผัดเผ็ดนี่แหละครับ ออกฮ้อนครับ ครับ อืมสดน้ำเนาะ อืม อืมสะใจพี่น้อง ยังกินทั้งเผ็ด อ่ะโอเคครับ <laughs> มื้อนี้พ่อน้องคุนก็ได้ผัดเผ็ด ปลาไหลเนาะมากินข้าวซุ่ม พ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้มาต้อนมากินเอาบรรยากาศยามมื้อแลงมานะครับเป็นคลิปแรกที่พ่อน้องคุนมากินเวลานี้นะครับเนาะ โอ้พ่อน้องคุนก็นั่ง รีแลกซ์กินน้ำ อยู่วังนึงครับมันเว้าบ่ได้มันลาพี่ลาน้องบ่ได้เนาะ <laughs> มันเผ็ดมันฮู้ฮาฮู้ฮานะครับนะ กับนั่งได้กับ ก็เลยมาลา พ่อแม่พี่ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อน้องคุนก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนนะครับเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของให้ ของพ่อน้องคุนเนาะ <laughs> สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุนก็สิขอตัวขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มืดแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ